สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โดยครูมัทนีทัศน์พิทักษ์ สนับสนุนโดยท่านผอ.บุษรินทร์สิริปัญญาธร โรงเรียนวัดพิกุลทอง สำหรับเรื่องที่จะเรียนในวันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องต่อเนื่องจากครั้งที่แล้ว ยังอยู่ในเรื่องของหน่วยเวลานะคะ หัวข้อวันนี้มีชื่อว่าการอ่านและเขียนบอกเวลาที่มีเครื่องหมายมหัพภาค หรือเครื่องหมายทวิภาค จุดประสงค์การเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนสามารถอ่านและเขียนบอกเวลาที่มีเครื่องหมายมหัพภาค และเครื่องหมายทวิภาค ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องมาทบทวนเนื้อหาการบอกเวลากันก่อนนะคะ จากรูปเป็นนาฬิกาชนิดใดคะนักเรียน ถูกต้องแล้วค่ะ เราเรียกว่านาฬิกาแบบเข็มนะคะ จากรูปเวลานี้เป็นเวลาใดคะ ถ้าเป็นเวลากลางวัน เราอ่านว่า เก้านาฬิกา แล้วถ้าเป็นเวลากลางคืนล่ะคะนักเรียน เราจะอ่านว่าอะไรคะ ค่ะ ถ้าเป็นเวลากลางคืน เราจะบอกว่าเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ เวลานี้เป็นเวลาใดคะนักเรียน ถ้าเป็นเวลากลางวัน เราจะบอกว่า เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที แล้วถ้าเป็นเวลากลางคืนล่ะคะ เราจะบอกว่าอะไรคะ ค่ะ ถ้าเป็นเวลากลางคืน เราจะบอกว่า สิบเก้านาฬิกายี่สิบห้านาที ตอนนี้นาฬิกาที่นักเรียนเห็นเปลี่ยนไปแล้วนะคะ ภาพนี้จะเป็นนาฬิกาแบบแสดงตัวเลขนะคะ เวลานี้เป็นเวลาใดคะนักเรียนค่ะ นาฬิกาแบบตัวเลข เราสามารถบอกได้ตามตัวเลขที่แสดงได้เลยนะคะ ถ้าเป็นเวลากลางวัน เราจะบอกว่า สิบสองนาฬิกาหกนาที อ่ะ เวลานี้เป็นเวลาใดคะนักเรียน ค่ะ ถ้าเป็นเวลากลางวัน เราจะบอกว่า สิบสองนาฬิกาสิบสองนาที ต่อไปนะคะ เรามาดูเนื้อหาเกี่ยวกับกิจกรรมการบอกเวลากันนะคะ นาฬิกาแบบเข็ม จะบอกเวลาได้ทั้งกลางวันและกลางคืน เข็มสั้นจะบอกเวลาเป็นนาฬิกา ส่วนเข็มยาวจะบอกเวลาเป็นนาที บนหน้าปัดนาฬิกานักเรียนจะเห็นช่องเล็กๆระหว่างตัวเลขนะคะ เช่นเลขสิบสองไปที่เลขหนึ่ง เป็นเวลาเท่าไหร่คะ ห้านาที ในหนึ่งช่องถ้าเข็มยาวนะคะ เดินไปหนึ่งช่องผ่านไปแต่ละช่องจะเป็นเวลาห้านาที ครบถึงเลขสิบสองก็จะเป็นเวลาหกสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมงนั่นเอง ต่อไปนะคะ นักเรียนเห็นนาฬิกาแบบตัวเลขไหมคะ ค่ะ การอ่านเวลานะคะ การอ่านเวลาที่นาฬิกาแบบตัวเลข จะอ่านตามตัวเลขที่บักที่ปรากฏบนนาฬิกาได้เลยนะคะ